สวัสดีค่ะ ช่องหนุ่มบ้านนา channel ค่ะ มื้อนี้น้องหญิงมาหาเห็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่แม่น้องมีตังเนาะค่ะ
ไม่ได้เจอกันนาน
มา มากับแม่น้องมีตังเนาะ น้องหญิงมาหาเห็ดเผาะค่ะ
โอ้แตกละ นี่ค่ะ นี่กระดอกใหญ่ๆเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้มันจะแตกเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วคำนี้
<laughs> ป้าน้องหญิงบ่เคยมาหาเห็ดเผาะจักเทื่อเนาะค่ะ เพิ่งเข้ามาค่ะ ยังบ่ได้เนาะ
มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
น้องหญิงหาบ่เป็นค่ะ น้องหญิงบ่เคยหาเห็ดเผาะจักเทื่อ
เห็นวันนี้คนนี้ เห็นไหม
มากับแม่น้องมีตังเนาะค่ะ ไปค่ะ น้องหญิงสิพาหา
ดอกใหญ่เนาะมามันดอกมันใหญ่ค่ะ
อืม
แอนแอนอีกจังเนาะ บนนี้ง่ายเด้อ
สิได้แกงอยู่บ่เนาะมื้อนี้
ได้คนก็หาหลาย
เพิ่นเอาเบิดแล้วบ่ อุ้มนี่ เพิ่นคือเขี่ยคักแน่แท้นี่
หญิงหาเข้ากันบ่ได้เนาะ
อ้า น้องหญิงเห็นแล้วค่ะ
หาหนาหาหนาหาหนา
นี่นี่นี่
มันคักๆอยู่แล้วก็มันออกออกเป็นหมู่ใหญ่ๆเด้อเลย
นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวน้องหญิงหาอีกก่อน ไปค่ะ มาเลาะป่านำน้องหญิงเนาะมื้อนี้ หาเห็ดเผาะ มันอยู่จั่งใดเห็ดเผาะนี่
มันมีหมูมันบ่อยู่ไง
หึ เห็นสองดอก
มันเป็นแบบ
มันอยู่ในเป็นแปลนแหม
บ่หญิง หญิง
เฮ้อ แม่น้องมีตังเห็นอีกแล้วค่ะ เอ๊ะ อุ้มเก่าหั้นบ่นี่
บ่รู้อ่ะ หาไปหามาเห็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีแต่ดอกง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ หม่องละดอกค่ะหม่องละโล ดอกละโลค่ะ
<laughs>
ย่างย่างเป็นโลจะเห็นดอกหนึ่งค่ะ
ตอนมันหลาย เพิ่นบ่ได้โทรเป็นอันบอกเนาะ น้องหญิงบ่จัก น้องหญิงมาตอนมันเบิดแล้ว
ตอนเด็กเบิดแล้วค่ะตี
<laughs>
เห็นมาทางผีดูพี่มองเฮ็ดมันออกเลย
หนุ่มบ้านนาก็มาเนาะค่ะ ได้จักดอกแล้ว
ฮะเพราะเป็นตาเขาแข็งไว้ใช่ปะ
พี่ข้อยเห็นอีกแล้ว เอ้าบ่แม่น <laughs> โอ
อะไรอยู่คุณห้ญิง
ย พี่น้องเอ้ยน้องหญิงตาฝาดแล้ว <laughs>
มาแต่เช้าพอตื่นตื่นแต่เช้าอ่ะยิงนี่นี่
เอ้า
แม่นบ่แม่นแม่นแม่น
แม่น้องมีตังคือเห็นดีแท้
นี่ เหยียบไปเหยียบมาอยู่นี่
เอาจั่งซั้นก็แม่น
แม่น
อุ๊ย นี่ๆๆๆดอกหนึ่งนี่
นานะฉันบอกให้หาดูดีๆตรงเธอหาน่ะเห็นไหมมันจะมีเพื่อนมันน่ะ
นี่ค่ะนี่ น้องหญิงเห็นแล้วค่ะ เอาเน่าซะอ๋อดอกนี่ โอ๊ย มันเน่าแล้วพี่เอ้ย
บางบางเทื่อเราก็ขูดไปจั่งซี้มันก็เจอขูดไปนะ
มันเน่าแล้ว ดอกน้องหญิงเห็น บ่ได้กินดอก
ยังบ่ดีแต่ห่มนี่เด้อค่ะพกไปโง่มาก็เห็นเห็ด
ไปค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงเห็นแล้วน้องหญิงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ
อีกก็ใช่แม่ได้หญิงเนาะ
ไปค่ะ เห็นอีกแล้วค่ะ ฮี
นี่ค่ะ
ดอกนี้สวยมากเลย
นี่แต่ดอกง่ายๆค่ะนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งนี่ค่ะโอ้ยสตาสะอ่อนขนาดค่ะมีแต่ดอกง่ายๆยังวันนี้จากหม่องเก่า
บ่ได้ บ่ได้ขึ้นโคกขึ้นอัน โอ๊ย บ่ได้ขึ้นอัน
ภูขึ้นผา
พูนภูขึ้นผานำเพิ่นเนาะค่ะ หาโคกอยู่ในบ้านนี้เนาะค่ะ
เขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอค่ะแบบ
ไปค่ะ เห็นแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ลุ้นไปนำกันค่ะ ไปค่ะ เห็นอีกแล้วค่ะ ป๊า
อืมนี่ค่ะ
มีจักดอก นี่ๆน้องหญิงซูมให้เบิ่งใกล้ๆ
โอ้ลองเบิ่งก็ดูค่ะ
เอามันมีหลายอยู่เด้อค่ะ
ลองเขี่ยลองเบิ่งดู
มันจะเป็นจังใด
นี่ค่ะดอกหนึ่งนี่ค่ะออกบ่ไกลกันปานใดค่ะดอกน้อยค่ะ
เอาดอกน้อยมันนะคะ
ต้องเราต้องเคลียร์อีกค่ะหาเบิ่ง
ไปน้องหญิงพาหาบัดนี้ กล้องก็สิสั่นๆหน่อยเด้อค่ะเทิงหาเห็ดไปพร้อม อยากถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
มาขี่เพิ่นน่ะได้ยินเบิ่งบ่
ม่วนเด้อค่ะหาเห็ดหลายคน <laughs> คันออกหลายแฮ่งม่วน
เขี่ยไปคือทรงสิบ่ออกนี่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 ค่ะพ่อแม่พี่น้องเขี่ยไปคือทรงสิบ่ออกนี่แหละค่ะมาหา
อ้าว มันน่ะเห็นอยู่หั้น
เออมาเห็นค่ะ
หั้นเด้ ปีนขึ้นแล้วหั้น
สองดอก
จักกล้องเห็นบ่เห็น เอ้อ นี่ๆๆๆ
นี่ค่ะนี่ค่ะพี่ค่ะพี่ค่ะ
อุ๊ยนี่ๆๆๆ
ว้า
ว้า
วพ่อแม่พี่น้องเงานี่ค่ะพี่
อุ๊ยพี่
อือเอาตาหญิงตาเอาจิ้มมาไหมพี่นะพี่นะ
ป๊าด พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ
จิ้มมาไหม
พี่น้อง น้องหญิง
มันเป็นจังได้
น้องหญิง น้องหญิงบ่เคยเก็บ น้องหญิงเทื่อแรก ก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
บทเรียนแรกก็ตื่นเต้นค่ะเขาแค่เห็นฮิต
อุ๊ยพี่พี่ดอกนี้ โอ้ยมันยังน้อย
เอาไหม อย่าไปเด้ออยู่ในนี้ค่ะมีเบิดเด้ออยู่ในนี้ค่ะในบริเวณนี่ค่ะเบิ่งเลยมันต้องออกแน่นอนพ่อฉันขึ้นมาแต่เหงาที่เธอเขี่ยเธอบ่อ้อมโพน
มันเน่าละดอกนี่คนเขี่ยมัน
เธอบ่อ้อมขึ้นมานะอย่างนี้
โอ้จักเหง้าใดละลืมเบิดละ
ลืมห้อนเหงาเจ้าของมันเหงาเจ้าของอันผูกบางหนึ่งนะเออเออเออ
<laughs> ไปค่ะน้องหญิงขอตัวหาเห็ดก่อนเนาะค่ะ ไปค่ะเห็นอีกแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้ยสิได้ตัด ไปค่ะเห็นอีกแล้ว
หนึ่งดอกนี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องโคมกันอยู่เลยค่ะ
ป๊าดหมู่นี่ค่ะ
มีแต่หมากใหญ่ๆป้าสี่ดอกใหญ่ๆค่ะ
เขี่ยไปอีกดูเขี่ยอีกเบิ่งดู มันบ่แซ่บนะอย่าหีปากนะ
นี่นี่นี่ค่ะอีกดอกนี่ค่ะอุ้ยโคมเขา
อุ้ยพี่
ว้าเขี่ยเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่ค่ะโอ
งามขนาดค่ะ
้ นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องโอ้พ่อแม่
อุ้ยอย่าตื่นเต้น
อ๋อมีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะใบไม้ใบเดียวค่ะภูมิไว้ค่ะ
ไปค่ะน้องหญิงพาหาต่อ โอ๊ยตื่นเต้น ตื่นเต้น
เห็นอยู่เนาะ
ห่มนี่บ่มีบ่พี่
ฮะ
ห่มหลังจัง
มองได้เราต้องเขี่ยได้อยู่เราต้องเขี่ยได้เห็นบ่เห็นบ่มีสมังมีสมัง
ถ้าฝนตกลงมาเราก็สิมีป่าอุดมสมบูรณ์ให้หาเก็บเห็ดเนาะค่ะ
ผู้หญิง
ฮะ
เอาบ่เบิด
เอาว่าไป
ผู้เด็กยังดอกหนึ่ง
อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง
เอาบ่เบิดเขี่ยบ่เบิด
นี่ค่ะน้องหญิงเห็นอีกแล้ว อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง
อ๋อเขี่ยด้วยค่ะ
อยู่ข้างกันเลยค่ะ
เขี่ยด้วยค่ะต้องเขี่ยเด้ออันนี้เด้อผู้ใด
บ่ได้เขี่ยแล้วขูดแต่หินนี่แหล้ว
พี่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 ผู้ดอกหนึ่งป้ามีแต่ดอกใหญ่ๆพ่อแม่พี่น้อง
แม่น้องมีตังหมานขนาดค่ะ
คุณนะ
จั่งแม่นเพิ่นหมาน ก็ห่มนี่ตัวเอาบางอย่างนี่
โอ้ยเลือกไปโง่มากก็ไปโง่มากเลยนะ คือข้อแกงเลย
ไปค่ะหาต่อค่ะ เห็นแล้วน้องหญิงสิถ่ายให้เบิ่งอีกค่ะ ค่ะเห็นอีกแล้วค่ะ ดอกงามมากโอ้ยอันนี้ก็บ่แม่นแล้วนี่
ดอกบักอืม แม่น พูดอะ
ป๊าดส่ำไข่ห่าน
พูดอะพูดอะ พ่อแม่พี่น้องเห็ดเผาะ
ไปค่ะน้องหญิงหาอีก
เห็ดเผาะค่ะเห็ดเผาะ แต่หามา แม่น้องมีตังก็พ่วมเห็นว่ามันไข่ใหญ่ปานนี้ค่ะ
มัน มันหน่วยใหญ่มาก ใส่อีกวะ <laughs>
หม่องละสองสามดอกหม่องละอัน ดอกละโลค่ะ
ย่างได้โลหนึ่งนะติ
อืมจะเห็นดอกหนึ่ง
ไปค่ะเห็นอีก สิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ
หัวนี่เลย
ใสมันแม่นอยู่บ่
สิบ่แม่นได้ยังไงนี่นะ
ป๊าดมันมาเกิดอิหยังอยู่ในจั่งซี้ เห็นอยู่บ่เนาะค่ะ นี่ค่ะ เก็บเลยคุณแม่น้องมีตังเก็บเลย
มีดอกเดียวนี่บ่ค่ะ ดอกละโล <laughs> มองละดอกค่ะเรือค่ะเจ้าเอาค่ะ แล้วก็เลย
ไปค่ะเห็นอีกแล้วค่ะ
ป้าพูดหาดอกกู
อย่าปากดัง
เห็นอีกแล้วเด้อค่ะเด้
เขี่ยออกดูนี่
อ
เขี่ยให้มันเห็นดูนี่
พูดอะ มาดอกน้อยค่ะพ่วมออก ทางนี้
ส่ำนี้ละกำลังแซ่บ
อืม เท่าไรมันมันแข็งเนาะมันนั่นฮะ
อืม มัน มันหยาบโพด
มาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ
กล้องก็สิบ่นิ่งแหน่เด้อค่ะ หาเห็ดไปพร้อมเห็ดหยัง โอ้ อันหอยหยังก่อนนี่ค่ะ
หอยทากอะ
บ่แม่นเดะ หอยหอม
เฮ้ย
หอย
ไปเคลียร์ต่อไปนี่แถวเดียวนี่ล่ะ
พ่อปานมื้อน่ะซื้อหอยเดือแปดหน่วยร้อยพู้นเดะ
อ้าหอยเดือนะ
อือ
ใช่ละ
แม่น้องมีตังเห็นอีกแล้วค่ะ ไป สองสามดอกเลย
เฮียงกันเลยค่ะนี่ค่ะ
วินี่ดอกหนึ่ง
อืม นี่ค่ะ แกงก็ เออ
มันเป็นจั่งใด
พร้อมโพน ล็อกโพนไว้เลย
อืม โอ้ย คือหมากขี้หินนี่ก็หายากเนาะ
ล็อกไว้เลยนี่
ป๊าดพี่
ยิงยิง
พี่ พี่ มันยังดอกน้อยเนาะค่ะ
นี่ค่ะ
พี่ค่ะ อยู่ทางพู้นยังบ่ได้ถ่าย
นี่ค่ะอยู่ได้เหงาเหงาไหมหนึ่งดอกสองดอก
เอาจิ้มมันซะค่ะ
พ่วมดอกน้อยๆทางนี้พ่วมดอกน้อยๆ
มาน้องหญิงพามาเบิ่ง
เดี๋ยวเขาเจ้าเคลียร์อย่างละดอกสองดอกค่ะ
อืม ส่ำนี้น้องหญิงก็เอาเด้ มันหายาก
อืม
นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง <laughs> นี่ดอกหนึ่ง
เพื่อนได้เห็นดิ
โอ้ย กระตาแตก กระตาติดพี่
ยิง ป้ายิงนี่
ถ่ายรูปบ่
กระตาติ่งที่ยิง
กระตาเต็งค่ะ
ว่าเดาใดนิดหน่อย
โอ้ย น้องหญิงเมื่อย
ยกกระตาออกจะเห็นเฮ็ดติ
อื้อ นอนไปโลดเด้อ อื้อ พี่จุ่มนี่น้องหญิงได้หลายหน่วยเลย แม่น้องมีตังเอากระต้ามาติ่งเฮ็ด เอ้า อยู่ในหัวเข่านี่ก็แม่นตัวนี้
หนังสิงไว้เลยเหรอ
เออ กวมไว้เลย
ยันมาทันกับเจ้ากลัวมาเลยกระตาก็สิงไว้เลย
นี่ค่ะ มันดอกน้อยเนาะค่ะ มัน อันนั้น มันใหญ่บ่ทัน อยู่ใส่อีก เบิดแล้วบ่มองกวมไว้นี่
ยังอยู่นะฉันบอกดอกใหญ่ๆคือวังหนึ่งหั่นนะเนาะเขามาหั่นเนาะแต่สิคัก
น้อยๆนี่ก็ค้าคันเห็นหัน นี่น้องหญิงเห็นอีกแล้ว นี่ เอาเบิดเลย มันต้องจง
เฮาบ่เอาเขาเจ้าก็เอา
โอ้ละเฮ็ดดอกนี่ หาต่อค่ะ น้องหญิงเหยียบไว้อีกแล้ว
โอ้ยทำไมเธอเป็นคนแบบนี้เหยียบเห็ดทำไม
ห่วย คนสิเห็นก็เหยียบไว้ตัวกวมไว้ได้ไง
ฉันว่าฉันนี่แหละเหยียบไปบางอย่างอ่ะ
อืม
<laughs>
น้องหญิงเห็นอีกแล้ว ขึ้นเอิกซะก่อนได้จังมาเก็บ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ
พี่น้องแมว
บ่แม่น หาเว้า
ไปตัดออกอยู่
<laughs>
อย่าอารมณ์นะ ขอร้อง
โอ้ย อยู่ไสอีกน้อค่ะ เห็ดเอ่ย เห็นอีกแล้วค่ะ น้องหญิงบ่มานดอกดอกใหญ่ เอาส่ำหัวไม้ขีดนี่ก็พอ <laughs>
แต่ซ้ำนั่นก็เพื่อที่เห็นได้ไงเลย หัวไม่ขีดได้ได้เลย มันยังดอก
ไปค่ะ
การเอามาวางไว้ค่ะคุณนะ
อยู่ไส
ยิงนี่นะ
ไส โอ้นี่
นี่นะ
อุ้ย ดอกเห็ดฉันบ่เห็น
คุณหญิง
<laughs>
โอ้ยนี่นะนี่นะก็บอกเป็นนี่นะ นี่ค่ะ ปานมาวางไว้เลยค่ะคุณนะ
นี่นะดอกหนึ่ง
มันทำให้แต่ดอกน้อยๆฉันว่าจะเห็นอยู่ทางนะ
น้อยก็เอา เออ อุ้ย คุ้มนะ
เธอเบิ่งสวยฉันดูสว่าจะเห็นอยู่ทางนี่ล่ะแวบๆดอกหนึ่งเหี่ยสลับบ่
นั่น
เออก็ที่ว่า เห็นดอกหนึ่ง แวบๆเห็นมา แวบเข้ามาในตา ยิ้มแม่นบ่วะ บ่แม่นขี้ซี่ค่ะ <laughs> ขี้ซี่นี่ภาษากลางเขาเอิ้น
น้องหญิงเห็นอีกแล้ว นี่ หาอีกก่อนเด้อ
เยอะไหม
นี่ดอกหนึ่ง
มันก็มีอยู่หมากไงมันเหลือค่ะเจ้าหะนะ ฮะ เออ
นี่ เก็บเลย ได้จักดอก
พี่พี่ข้างค่ะ เออเสียงก็อยากดังอยู่นะนี่นี่นี่
พี่พี่พี่ ใต้เงาไหม
มาก็ไผ มาครับ อ่า
อ๋อใช่
เนี่ย
ว่า
นี่นะ
คือเห็นเป็นอะไรเออเดี๋ยวฉันได้จะได้ทำมุ
ไปของเจ้าเอามาเบิ่งเลย
ได้แม่ก็ได้
อุ้ย เพิ่นยังได้หลายกว่าเรา
ว้าอือเจ้าเห็นได้หลายก็น่าจะปล่อย
<laughs> บัดผู้เพิ่นว่าเพิ่นได้หั้นน่ะ
เอาก็ได้แล้วเนาะถ้าว่าบ่ได้มันต้องบ่ได้จักดอกอือ
ก็ได้ยื้อป่าแล้วนะมุกเนาะได้อยู่ได้ละ
ผู้เพิ่นว่าเพิ่นได้หั้นน่ะ กับผู้เพิ่นว่าบ่ได้ <laughs> คือต่างแท้
เขาต้องมาได้แล้วเนาะเพราะว่าถ้าว่าบ่ได้มันมันต้องบ่ได้จักดอกเนาะ ยิงทีไม่เงาอันนี้ยิง
ใส่
ตาดีด้วยนี่
อืม อย่าง
คือว่าได้เห็นเนาะเออก็มึง
เออถ้าบ่ได้เราต้องบ่ได้จักดอกเราต้องเราเราต้องว่าได้
ได้ไว้ก่อน น้องหญิงเห็นอีกแล้วค่ะ พี่ ก็อันที่เห็นไว้ตัวนี้
อืม มีมาอีกค่ะ นี่แห่งดอกไงค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ดอกไม้ปก สองดอก
นะนะดอกหนึ่ง
สามดอก สี่ดอก
อยู่นี่เอาแล้วบ่
ยัง ห้าดอก พี่พี่พี่ยิง
อึ๊บ อืม ได้
นี่ นี่ค่ะ ดอกไม่ใหญ่ค่ะ
ดอกไม่ใหญ่ก็เอาว่าแต่เห็น
เราก็จะปลูกหาไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ คักอยู่ได้เนาะกันเห็น
อืม
ประมาณนี้
ใส่เห็นอยู่บ่
เห็น
ใส่
สามดอกใหญ่ๆ สี่ดอกใหญ่ๆเรียงกันเลยค่ะ
ตั้งจุกโก้อยู่ไส
นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกค่ะพ่อแม่พี่น้อง ดอกปากใหญ่หนึ่งค่ะ บ่มีหมู่เพิ่นบ่เหรอ หาหมู่เพิ่นแหน่ เปิดตรงไหนในมันมันคือมือเอื้อมไม่ถึง
หาหมู่มันค่ะ
ดอกงามเนาะ
อืม
เด็ดบ่ฮะ ข้างๆนี้ ตาเขาเจ้าว่า เขาเจ้าบ่เห็น
นี่เนาะค่ะแนวได้ พี่น้องเห็นอยู่บ่เนาะ อันนี้ก็แม่นค่ะ ค่ะคลิปนี้น้องหญิงก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ ก็ได้ส่ำนี้แหละค่ะ ได้พอแกงน้อยนึง <laughs> ก็ฝากคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องหนุ่มบ้านนาด้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ